หวัดดีจ้าทุกคน มื้อนี้แม่ตู้กะสิ โอ้ มีเครื่องดื่มทางล่าง เดี๋ยวเอาลงก่อน อ่ะ แม่ตู้กะสิมาแกงไก่อยู่เถียงนาริมระเบียงของแม่ตู้นี่ล่ะ ไก่ก็เป็นไก่เหนียวเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวแม่ตู้เอามาให้เบิ่ง พี่เลย โอ้ย เอาลงทางล่างกันแล้วกัน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว แม่ตู้กะสิ แนวมันเป็นไก่เหนียวเนาะทุกคน แม่ตู้อยากกินน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันมีอีหยังแหน่ทางล่างนี่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่ตู้สิ โอเค นี่ เนี่ย อยู่ไสแหละ เอาลงอีกจักหน่อย เออ อันนี้ไก่แม่ตู้ทุกคน นี่ไก่แม่ตู้ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บักเขือ เบิ่งสภาพบักเขือเด้อทุกคน เบิ่งสภาพ <laughs> แม่ตู้ก็กินได้คือเก่าล่ะ เครื่องปรุงก็น้ำตาล น้ำปลา แม่ตู้สิแกงกะทิเด้อมื้อนี้ แล้วก็เครื่องแกงทางล่าง อ่ะ เริ่มเลยบัดนี้ บ่มีสูตรดอก อยากเฮ็ดก็กิน แม่ตู้อยากกินแกงไก่เหนียวน่ะทุกคน มันหย่ำยาก แต่ว่าแม่ตู้ล่ะอยากกินแหม แม่ตู้ล่ะอยากกิน มันมีตอนไก่แล้ว อ่ะ ซ่างมัน เอา คือบ่เห็นเต็มจอบัดนี้ อีพ่ออีแม่ อ้าว ยับไปมันเต็ม มึงดูนี่ นี่แหละ พริกแกงแม่ตู้นี่ก็มาตั้งแต่พุ้นเด้ มาตั้งแต่ <laughs> ไอ้ตู้เย็น เถียงนาเฮาคือเก่านี่ แล้วแม่ตู้สิเพิ่มน้ำมันไว้ถ้าใส่ไอ้เป็นหางกะทิ เออ มันเหี่ยกะซ่างมันเนาะ น้ำแม่ตู้ดอก อ่ะ ใส่ลงมา ใส่มา งวดนี้คือสิได้ต้มโดนอยู่ดอกทุกคน แต่ว่าสิเอาส่ำสุกนั่นล่ะ ไก่เหนียว พริกแกงนี่แม่ตู้ใส่ไอ้พริกแกงเผ็ดกับบักไอ้พริกแกงป่า แม่ตู้เคยลองแล้ว มันถืกปากเจ้าของอะนะ โอ้ หอมเลย มื้อนี้ฝนตกพร้อมเด้ทุกคน ไก่ลงไป แม่ตู้สิคั่วใส่ไก่ บ่ต้องให้มันแตกเด้อ เพราะว่ามื้อนี้บ่ต้องการ 6 โมงแล้วแหมทุกคน 6 โมงละ วันหลัง 6 โมงจะบ่กิน แต่ว่าเอาไก่เอามาแล้วอะนะ ได้ไก่มาแล้วแหม มื้อนี้รู้สึกว่าคือสิบ่ค่อยร้อนว่ะ พกอันนี้แม่ตู้นี่แหม คือบ่ส่วงแหน่วะ อยู่เถียงนาเฮานี่เนาะ แต่ก่อนนี่เนาะ ไอ้เถียงนา เถียงนาไอ้อยู่บ้านเฮาน่ะ ลมฝนปานใดก็พากันเฮ็ดกินอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาก็ลูกชาวนาเนาะ เลิกดำนาขึ้นมาแล้วก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันจั่งซี้นะ อ่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอันตอนต่อไปเด้อ แม่ตู้สต็อปคลิปก่อน มาแล้วจ้ะทุกคน หนังมันตึงละ สุกแล้ว สุกแล้ว นี่เลย นี่เลย นี่ มาที่นี่ โอ้ย ตาย มีฮามอยร่วงไปด้วย <laughs> แม่ตู้ขออนุญาตบาดคำ ใส่ผักลงไป ไม่ เบิ่งสภาพบักเขือ อันนี้ก็น้ำตาลนะคะทุกคน น้ำตาลแม่ตู้ บักเขือบ่แวงกินได้ แม่ตู้ใส่ลงไปนำกันหมดเลย เดี๋ยวแม่ตู้สิเพิ่มน้ำลงไปอีก แม่ตู้สิบ่ใส่กะทิแล้วนะคะ สิพอแล้ว สิต้มให้ผักสุก ต้มให้ผักสุกจักก่อน ปรุงเครื่องล่ะ ใส่น้ำตาลก็พอ ใส่น้ำตาลกับไอ้น้ำปลา นี่ รสอื่นไม่เป็นไร เดี๋ยวรอมันสุก มาแล้ว โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ทุกคนบัดนี้ ใส่แต่น้ำตาลผู้ขาวบ่ทันละลายเลย โอเค ได้แล้ว โอ้ ทุกคน มาเด้อ มาเด้อ เอ้ย ลม ลม ลมวีวี ลมโวยโวย ใกล้ถึงธันวาสิ้น สุกแล้วทุกคน สุกแล้ว เดี๋ยวแม่ตู้ซิมมันก่อนเด้อ ถึงจะบ่เข้มกะหน่อยหนึ่งอะ โอ้โห อื้อหือ ทุกคนแซ่บ นี่ มาเด้อจ้า กินแกงนำแม่ตู้ เดี๋ยวย้ายสำมะโนครัวก่อน มาทุกคน กินแกงนำแม่ตู้ ลมวีวีเนาะ อันเบิ่งหมากไม้แม่ตู้กะทันได้กินเบิดดอก กินมื้อวานนี่ นี่ แกงอยู่เถียงนาเฮานี่ล่ะ ลมวีวี สมัยอยู่บ้านนอกก็คือกันเนาะทุกคนเนาะ สมัยอยู่บ้านนอกเฮานี่ เฮาดำนาแล้ว ถึงฝนสิตกเฮาก็ต้องมาเฮ็ดแนวกินอยู่เถียงนาเนาะทุกคน อันนี้แม่ตู้ก็ติงตังว่าเป็นเถียงนาเด้อ เบิ่งใบบักกูดกำพร้าแม่ตู้ แม่ตู้กินจนมันสิโกนเบิดแล้วทุกคน ไก่เหนียว อื้อหือ เหนียวสมชื่อ เอาได้ เอาได้ กินใบมะกรูดพร้อม แข่งแบบสบาย ไม่อยากกิน ไก่เหนียวนะมันแซ่บทุกคน แม่ตู้เอามาเฮ็ดน้ำซุป แม่ตู้เอามาเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ด <laughs> หนังมันนี่แบบ <laughs> เบิ่งหนังมัน ขนาดต้มแล้ว กระดาษผู้ขาเด้ มากินนำแม่ตู้ทุกคน อันนี้ต้องกินซ่าๆ ยำบ่แหลก แต่หากอยากกิน มันก็สิแสบอยู่เนาะ ว่า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวอยู่เถียงนา ข้าวอยู่ข้างใน กระดูกมันก็ยำบ่แหลก นี่ล่ะเครื่องปรุงแม่ตู้ก็สิมีส่ำนี้ล่ะ มีไอ้น้ำตาล น้ำตาล น้ำปลา จบเลย <laughs> ลางมื้อแม่ตู้ลาวสิเทปลาแดกใส่ไปนำ แล้วแต่ลาว หนังมันนี่สุดยอด ยำบ่แหลกก็อุตส่าห์ยำเอา แม่ตู้ชอบเอากระชายมาใส่ บักเขือนี่ต้มโดนๆ แม่ตู้ก็ใส่ไป ถ้ามันขม บ่ต้องกิน ใส่เป็นสีเป็นสันไป ไปก่อนเด้อจ้าทุกคน ขออนุญาตบัดคำ เดี๋ยวจั่งมาเจอกับแม่ตู้ใหม่